เบิ่งน้องน้ำว้านอนจ้า ความโศกดี บนความโศกร้ายของการเลี้ยงควาย ก็คือได้ฮู้จักอาจารย์สันดาฟาร์มนี่ล่ะจ้า ถ้าบ่ฮู้จักอาจารย์สันดาฟาร์มดงทองฟาร์มมื้อนี้ก็จะบ่มีเกิดขึ้น ก็สิ ไปจั่งใดก็บ่ฮู้จ้า บ่มีความรู้หยัง อยากเลี้ยงควายก็ซื้อมาเลี้ยง แล้วก็เจอปัญหาแต่ที่แรกเลยจ้า เลี้ยงมาได้แค่เดือนเดียว เดือนที่สอง ควายก็ไปกินยาฆ่าหญ้าเพิ่นเบิดคอกเบิดฝูง แล่นหาหมอไสมาซอยเพิ่นก็ บ่ได้สนใจปานนั้นเนาะจ้า แต่ว่าก็ได้เบิ่ง YouTube ของอาจารย์สันดาฟาร์มมาเรื่อยๆเป็นเดือนแล้ว ก็จดเบอร์ไว้ก็โทรหาอาจารย์สันดาฟาร์มเพิ่นก็แก้ปัญหาให้แก้ไขได้ เพิ่นก็สอนวิธีรักษา เอาตัวรอด ควายเบิดฝูงก็ได้รอดมาจ้าแล้วก็มีลูกออกลูก ทุกมื้อนี้มีปัญหาหยังก็ต้อง ถามอาจารย์สันดาฟาร์มคือเก่าจ้า มื้อนี้ก็ควายก็เจ็บตา แต่ว่ามันสิเป็น มันสิเป็นเหตุมาจาก กำมับ กำมับโปจ้ากำมับบวมขึ้นบ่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 ฮู้สาเหตุจ้ากำมับข้างนี้บวม นะบวมใหญ่ขึ้นปกติเป็นมาได้สองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วจ้าเนี่ย มานี่ก็เป็นขึ้นซื่อๆก็นึกว่ามันบ่เป็นหยังเพราะว่ามันบ่เจ็บบ่หยังเนาะจับเบิ่งมันก็บ่เจ็บ แต่ตกมามื้อนี้ ตาบวมตาแดงมีน้ำตาจ้ะมีน้ำตาไหล ก็ฮู้ได้เลยว่าเขาเจ็บตา ก็เลยว่ามันบ่ปกติแล้วเนี่ยแต่ก่อนก็เห็นเขาบ่เจ็บบ่หยังเนาะจ้ะ แล้วก็บ่เห็นเหตุผลที่เขาเป็นขึ้นมานะมันเป็นขึ้นซื่อๆเลยจ้ะ แต่ว่าตกมามื้อนี้ ตาบวมเจ็บตามีน้ำตาไหล ก็ มีปัญหาก็ถามอาจารย์สันดาฟาร์มล่ะจ้ะเพิ่นก็แนะนำมา วิธีรักษารักษาแบบใด ก็จะทำตามอาจารย์ล่ะจ้ะ รอเบิ่งว่า ถ้ามาอัปเดตอาการควายนำกันเนาะจ้ะ เอารักษาไปแล้วอาการเป็นจั่งใดก็สิมาเว้าสู่ฟังจ้ะ แต่อยากให้ทุกคนที่ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะจ้ะ อยากให้ไป ไปเบิ่งไปฟัง YouTube ช่องอันสันดายาสัตว์เนาะจ้ะสันดาฟาร์มไปติดตามเบิ่งเด้อจ้ะ ยามมื้อแลง สิบเก้านาฬิกาอาจารย์ก็จะไลฟ์สด มีปัญหาหยังก็ไปถามได้จ้า สงสัยหยังก็ไปถาม ลองไป บ่บ่เสียหลายจ้า เฮาเข้าไปฟังใน YouTube เฮาฟังเอาความรู้ เฮาฟังไปเรื่อยๆอาจารย์จะสอนทุกเรื่องทุกอย่างเฮ็ดคลิปไว้ให้คน เลี้ยงงัวเลี้ยงควายสามารถเอาตัวรอดได้จาก จากการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะจ้า เจ้าของอั่น เฮ็ดมาได้ผล ยามเฮาบ่มีกำลังใจเฮาสิถอยเฮาไปฟังเฮาก็มีกำลังใจ อยากให้ทุกคนที่มีปัญหาไปฟังเบิ่งจ้าเชื่อบ่เชื่อก็ไปเบิ่งก่อนเนาะจ้า ศึกษาใจเย็นๆศึกษาเบิ่งก่อนฟังไปก่อนเบิ่งไปก่อน ดงทองฟาร์มก็ เฮ็ดได้ผลมาแล้วเนาะจ้า ก็เลยอยากแนะนำในกลุ่มที่ว่าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเกษตรกรนำกันนี่ล่ะจ้า เฮาซื้อมาแพงถ้าเฮารักษาเจ้าของบ่เป็นถ้าเฮาเฮ็ดบ่ เป็นก็ลำบากเนาะจ้าเฮาสิเอิ้นตาหมอตาหมอ บางทีหมอเพิ่นก็บ่ว่างมาดังใจเฮาได้ดอกจ้า ถ้าเฮาสามารถช่วยเหลือตัวเองได้เป็นบางสิ่งบางอย่างมันก็เป็นผลดีต่อเฮาจ้า ก็อยาก แนะนำผู้เกษตรกรเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนำกันนี่แหละจ้า อยากให้ไปลองฟังลองติดตามเบิ่งเนาะจ้ามื้อนี้ ดงทองฟาร์มก็มีเรื่องเล็กๆน้อยๆมาเว้าสู่ฟังล่ะจ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะจ้ารอติดตามคลิปใหม่เด้อจ้าสวัสดีค่ะ